วันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การดูแลสุขภาพจิตในผู้สูงอายุ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเข้าร่วม โดยได้มีการเลือกประธานชมรมผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และคณะกรรมการ เพื่อแต่งตั้งดำรงตำแหน่งใหม่ และได้รับเกียรติจาก นายสมพร ผู้สามสาย นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ บรรยายในหัวข้อเรื่อง การดูแลสุขภาพจิตในผู้สูงอายุ ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาลาชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี